อุ้ย QSY มาเลยครับ
ที่อย่างเดียวก็เป็นฝ่ายมาครับ
เอ๊ะ <laughs> ทำรถเร็วนะครับ
QSY ทำรถเร็วด้วยเหรอ เฮ้ยของแปลกก็เปล่า ของแปลกก็เปล่า
ทำรถเร็ว 135 นะครับ
โอ้ยนานๆเจอนะเนี่ย
5217 นะ
ของแปลกด้วย
แต่จะเป็นคันแรกเลยนะครับที่ทำรถเร็วนะครับ เพราะปกติจะทำด่วนพิเศษกับรถด่วนนะครับ
โปรดทราบนะครับที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถเร็วที่135ต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีอุบลราชธานี ทางผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้จะเปลี่ยนหัวรถจักรใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีครับ
ขึ้นรถกันครับ เมื่อกี้ QSY 5217 แค่ลากหัวออกมาจากสถานีกรุงเทพนะครับตอนนี้ก็ ทำการเปลี่ยนหัวรถจักรแล้วครับที่บางซื่อนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะมีขบวนรถเข้าในรางที่ 4 นะครับเป็นรถเร็ว
โปรดทราบนะครับในชานชาลาที่ 4โปรดระมัดระวังอันตรายขบวนรถกำลังจะเข้าสู่สถานีนะครับในชานชาลาที่
ที่ 168 นะครับ
4 จะเป็นขบวนรถ เร็วที่ 140 ต้นทางอุบลราชธานีปลายทางสถานีกรุงเทพท่านผู้โดยสารที่รอรับเที่ยวของท่านกับขบวนรถเที่ยวนี้
อ้าว 140 มาก่อนนะครับ
สามารถรอรับการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 4 ครับ
อ๋อ140มาก่อนนะครับ ตอนแรกบอกว่า168
น้ำเย็นผ้าเย็นโค้กกาแฟ
โปรดทราบนะครับในชานชาลาที่ 1กำลังจะมีขบวนรถเข้าวิ่งเทียบสู่สถานีครับในชานชาลาที่ 1 จะเป็นขบวนรถล่องขบวนรถเร็วที่ 168 ต้นทางกันตังปลายทางสถานีกรุงเทพ ผู้โดยสารที่รอรับญาติของท่านสามารถรอรับการโดยสารได้ในชานชาลาที่
จะเข้าทางที่หนึ่งเลยครับ
1 ครับ โปรดทราบนะครับอย่ายืนชิดติดขอบชานชาลาเส้นสีเหลืองนะครับผู้โดยสาร ในชานชาลาที่ 1จะกำลังจะมีขบวนรถเข้าเทียบครับ
อ้าว GEA นะครับ 4523 นะ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อถ้าผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางบางซื่อโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากขบวนรถครับ ในชานชาลาที่ 1 จะเป็นขบวนรถเร็วที่ 168 ต้นทางกันตรังปลายทางสถานีกรุงเทพ เมื่อขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสามเสนเป็นสถานีต่อไปครับ
135 ออกนะครับ
แล้วเหลือเวลาเท่าไหร่